รองเท้าใหม่รองเท้าใหม่ พาอุ ยูกิกี้มาหัวหินครับ แต่อีเนี่ย ฝนตกเลยเนี่ยเพราะตัวเนี่ยครับ สมกับเป็น snow monkey จริง ๆ เลย หัวหินเป็นถิ่นมีหมี
มีหอย มีหอย
กะเหรี่ยงนี่
มันจะเป็นจุดๆอย่างนี้เหรอ
นี่
ลิงอยู่ท่ามกลางมะม่วงมะม่วงเต็มเลย ข้างในมีมะม่วงลูกใหญ่ มะม่วงหล่นยืบยืบฟับฟ้า ลิงกินไม่ทันแล้ว ลิงกินไม่ทันแล้ว ลิงกินไม่ทันมันแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมาก มากมาก
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เอาเรียงไปเกะกะ
ขอโทษ พามาด้วยแล้วฝนตกโรงแรมไฟดับเลย แต่ก็โพดเลยกำลังจะไปเช็คเอาท์แล้ว bye bye เชอราตันเบาะท่า
วันนี้เสนอตอน ผมทำดีที่สุดแล้ว หอมสัง เผ็ดไหม ไม่รู้ ต้นนี้ในตำนานนี่เอง
ลุงลิงลุงลิงกำลังจะไปกินข้าวแล้ว
โอ้ยเสียงดังเอาพี่ถ่ายแล้วไม่ถ่ายขึ้นเหมือนกันเลย
คือมันเร็วไปอ่ะ
อาหารเช้า
อร่อยปะ
มีกินรังผึ้ง บับ ในที่สุดก็แดดออกแล้ว เห็นแล้ว เอ้ยเอ้ยกล้องเปียกกล้องเปียก แม่มีไปเลยโก้ ไปแล้วมีไปแล้ว เดี๋ยวแล้วเหรอ น้อง น้อง